งานผลไม้ เดี๋ยวขวา เขาคิชฌกูฏ8 กิโล
อาจจะแบบ
เรามาคราวที่แล้วเรามาด้านนี้
เทียบกับค่าน้ำมันรถฮะ
คราวที่แล้วเรามาด้านนี้เลี้ยวซ้ายเข้ามา
เออ อาจจะเทียบค่าน้ำมันรถแล้วอาจจะพอๆกันก็ได้นะ ได้ ชิปโป่งซื้อทุเรียนมาโลละ60
นะ
ซื้อทุเรียนมาโลละ60
ไม่เอาซื้อตรงนี้ก็ได้ขนม55 50 บาท
ทุเรียนตายเปล่า นี่ทุเรียนระยองเอ้ยทุเรียนจันทร์งี้ ฮะ
รู้ได้ไง
ก็มาเขาคงไปเอาทุเรียนชุมพรมาหรอกนะแหม
ไม่แน่
จันทร์ฮิ
ระยอง
ระยองฮิ
แต่ไม่รู้ที่หรือเปล่า
ฮิ ฮิสั้น จริงๆอยากจะซื้อต้นทุเรียนไปปลูกเลยด้วยซ้ำนะ ฮะ ไปจุ่มๆไว้หลังบ้านเงี้ยต้นทุเรียนต้นมังคุดอะไรอย่างเงี้ยลองกองเงี้ยอย่างน้อย4-5 ปีหน้าเราก็จะได้กินมันนะ เธอก็คือที่สุดเสมอไป
เกิดอะไรขึ้นด้านซ้าย
ข้างซ้ายมันมีอุบัติเหตุ ปิกอัพชนเสา ชนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาดึงขึ้นเมื่อกี้ ดีนะมีรถไอ้นี่อยู่ใกล้ๆแมคโคร เขามาดึงให้เนี่ย เกือบตกหน้า